มีคำถามเคยบ่นกับ Churakchuroslive คือมาปรึกษาว่าไม่กล้าถามคุณหมอเลยค่ะกลัวคุณหมอจะดุคือบางคำถามเนี่ยเราแนะนำให้เขาเนี่ยถามคุณหมอที่ดูแลเคสอยู่ทางบ้านก็อาจจะไม่กล้าทุกวันนี้ต้องปรับใหม่ยังไงบ้างคะต้องถามคุณหมอเพิ่มขึ้นไหมหรือว่ายังไงบ้าง
ใช่ค่ะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของ ภาคทฤษฎีกับภาคปฏิบัติน้องตังคือทฤษฎีเนี่ยเราควรจะซักถามหมอเยอะๆแต่ในทางปฏิบัติถ้าเราไปโรงพยาบาลของรัฐนะคะโหเราจะเห็นว่ามันไม่ไปเวชเนื่องจากว่าคนไข้รอตรวจตึมเลย
อืม ค่ะ อืม <chuckles> ค่ะ
นะแล้วเรามาซักถามมากคุณหมอก็จะรู้สึกแย่ดังนั้นก็สรุปว่า
อา
เรามีตัวช่วยโดยการ churakchuroslive
<chuckles> ค่ะ
นะคะ แต่จริงๆแล้วก็สามารถถามคุณหมอได้ที่นี้ถามโอ๊ยหมอไม่มีเวลาให้หนูเลยแค่หนูอ้าปากหมอก็สั่งยาให้หนูแล้วมีคุณพยาบาลค่ะ
<chuckles>
คุณถามพยาบาลได้นะคะถามเขาเลยแล้วก็ตัวเขาจะตอบแทนคุณหมอถ้าคุณหมอยุ่งมากและถ้าคุณหมอไม่ยุ่งคุณหมอก็จะตอบจริงๆแล้วความสำคัญของโรคภัยไข้เจ็บน้องตังคือเมื่อไหร่ที่ประชาชนหรือคนไข้ทุกคน
ค่ะ อืมๆ อืม
รู้วิธีการดูแลตนเองรวมถึงการป้องกันโรคอันนี้พิเศษสุดแล้วค่ะก็จะทำให้นะคะโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยจะไม่รุนแรงและไม่รุกลามอันนี้คือเป็นจริงๆและสิ่งที่ควรจะเป็นก็คือประชาชนทุกคนมีความรู้
ค่ะ
ทางสุขภาพและดูแลตัวเองเบื้องต้นได้นะคะแต่ก็อย่างที่ว่าน้องตังก็ชัญวลีก็เจอคนไข้หลายคนก็คือไปหาคุณหมอและนะกลับมาถามชัญวลี
ค่ะ อา
ว่าทำไมคุณหมอเขาตัดสินใจอย่างนั้นอ้าวคุณไม่ถามคุณหมอให้ละเอียดมันไม่มีเวลาเลยค่ะคุณหมอบางทีเราก็อธิบายให้ฟังแต่การที่เจอคุณหมอคนที่สองอธิบายน้องต่างต้องระวังว่าอาจจะไม่เหมือนคุณหมอคนที่หนึ่งคิดไม่เหมือน
อืม อา ค่ะ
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 รักคืออะไร